นี่
ไรกันเลย
โอ้ ปลาความลายนี่ นี่ อ๋อตัว คัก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 รถ อ่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับซองบ่าวสีเทียนพาแดกหรือว่าพาแชบพานัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสีเทียนจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการหาปลาแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องนี่ มังปกมื้อนี้พี่น้องนี่ มังปกพี่น้องเออ
บางแกล้า
นี่เนาะพี่น้องเนาะกาอยู่ในก็มีแห่เนาะพี่น้องเนาะเอา
ปริมปนเลยเฮ้ย
โฮมหินละนี่
อะไรอยู่ที่ไหนปุ๊กนะ
มีแห่นี่และก็มี หินโฮมกันอยู่ทางในเนาะ
รัลกาไปเด้ออยู่ฮันเดรัลกาไปเด้อ
ก่อนอื่นก็ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะอาจจะได้หรือว่าบ่ได้ก็มาเบิ่งนำกันนี่แหละ อ่าควางแห่เนาะพี่น้องเนาะควางแห่รอบที่สองเนาะแห่เออแห่ที่เนาะนี่
โมเมนต์ให้ห้าง จะมา
นี่
จบปกติ
โอ้ยเป็นอะไร
เรียกเรียกเฮที
เรื่องอะไรที่
เรียกเฮทีแก เฮทีชีเฮหางยี่หรือไป
ที่เสียง
ผมต้องไปจุดหรือโชคน้ำนังนั้น
ฮะ
จะได้ได้แล้วบ่ยกให้เบิ่งนะ
เออไม่แต่
ตัวบักใหญ่
ใส่ใส่ใส่โอ้ได้แล้วพี่น้องนี่
เออ
นี่ โอ้เพิ่นได้ปลาเลย
รับงาน
มาป่าไปอ่ะ
เฮทีชีเฮหางเชียร์ลำก้อนน้ำเพียงเนอะ
ตัวบักใหญ่พี่น้องนี่ ยังหลายเนาะ
ได้
ลอง
อะไรป้าตัว
ปลาตะปืน ปลาปกซอง ปลาไอ้ห้วยปลาปลา ปลาโอไซ
นี่พี่น้องทีมงานบ่าวสีเทียนนี่
ไม่ใช่เตะไม่ใช่ชุดดอกไม้
นี่ มีการยินนำเล็กน้อยเนาะ
ทำไมปลาต่างตัวน้อยตัวน้อยเสียงเตะ
อยากอะเวลาเช็คเช็คดึบดึบอยู่
อ่ะ
ก็ก็กัดจักอยู่
นี่เนาะผู้นี้กำลังงมปลาอยู่พี่น้อง จะน้อยสิให้เบิ่งเนาะว่าสิได้หลายส่ำใด พวกของบ่าวสีเทียน
มุดน้ำแน่เลย มาเยอะกันเลยเจ๊
อยู่ในน้ำยังไทยได้
กระเร่งกระชับ
จะอุ้ยเสียอะไรอยู่
นี่
เอ้ยเสียแล้ว
เพิ่นว่าเอ้ยเสียก็คือปลาลายเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นภาษาชนเผ่าของ บ่าวสีเทียนนี่แหละ เอ้ยเสียคือว่าปลาลาย
มันละแกช่วยหน่อยตาเด้อ
โอ้
ไทยนะสนุก
ได้แล้วเนาะ โอ้ปลาตัวใหญ่โลดพี่น้องนี่ นี่
ตัวสัมภา
ได้ตัวใหญ่โลดพี่น้องเอ้ย โอ้
แทน
มัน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 พี่น้องมันนี่
สัมปะเรา
มันมัน นี่สองคนกำลังมุดเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมุดน้ำนี่ได้อีกแล้วปลาอีกยังนี่ โอ้
ปากกันแลบ
ได้ปลาตัวนี้น้ำพี่น้องเอ้ย
อะไร
เสียนะเฮ้ยตัวเห็น ดูดูปกหมด
อะไร
โอ้
ไม่เห็นมันไอ้เลยไอ้เลย
โยบัต
โอ้
ไอ้กูได้อยู่เดี๋ยวเนี่ย
โอ้
ญาตุแก้วข้าโกเสียน่ะ
เฮ้ย ตะปกเฮ้ย
เฮ้ย
ดูปกเล่นบ่
พูด
ปะตอง
พูดสุดอ่ะ
โอ
เลย้บุญแก๊สมาเนื้อไอ้
คัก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 
ปา
หลุด
ได้
นึกก้อย
แกฮะ
ปลาตองน้ำพี่น้องนี่
ก้อยบืดบ่แกนึกปานึกแกก้อยบืด
นี่ ทีมงานบ่าวสีเทียนได้ปลาตองเนี่ยเอา
เสียนะกันตัวน้องนะได้เลยตัวก่อนเนี่ยเฮ้ยแบบให้แทรกให้เดือดดอด
ปลานำกัน ยี่มวยจ่าเสียนะเด้อ
เจ้าหลับเยอะๆแม่
ลาบ
เอ้ย
กกระดาดา
อันดับเลย
คันให้ ให้อุบนั้นอ้าง
รับ
เออ
รับเจ็ดอ่ะ
บ่ได้คันว่าเรื่องลาบบ่ได้เกียดเลย
เป้เป้เป้เลยโยด้วย
เสียมาลาบเจียนข้ากันเลยดิ
จะต้มโกลาบ
กันรุ่ยกันไม่นะหลับน้องโกว่าได้หลับเจียน เสียนะหลับเจียนนะข้าตีไร แบบอดเลยกันหลับเจียน
โอ้ จับอีกแล้ว เฮ้โอ้ ปลาใหญ่เนาะไอ้เนาะโอ้ คัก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 พี่น้องคักนี่ นี่ใส่ถุงยางเลยสิเต็มเลยถุงยางพี่น้องเลยนี่
เนี่ยเนาะเลยกูเต็ม
พวกไม่แน่ แล้วปลาย
มาพวกกันเลยมา
บ่แล้วปลายอันปลาย
ตัวใหญ่เหรอ <laughs> นุ่งกี่
เทียนพาแดก
นั่นแหละตัวตัวแก้วก็คัก
เป็นแฟนให้มง
เฮ้ย
ตัวแก้วเนาะได้คักเลย
ได้อีกแล้ว โอ้มันแท้พี่น้อง
เออตัวนั้นให้ตัวใหญ่หัน
อันนี้ใหญ่ปลาใหญ่หันนี้บอก อันนี้ปลาใหญ่อันนี้ปลาใหญ่
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้องนี่ มัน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 
อะไรก็กินจุดละดีละเรื่องเรื่องละ
เนี่ยเพิ่นว่าจุดแล้วเรื่องเรื่องเบื้องนั่นพี่น้องเลย
เอาเดี๋ยวเบื้องเบื้อง ไม่เราอีกเบื้องเบื้องอีกข้างเบื้อง ตายแล้ว
เคียน
เพิ่นเลย
เอ้ยตุกี้
คลิปประสบนี่ก็คลิป
เนี่ยมีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่เรียนไว้ละ
เนี่ย
เด่นนะเด่นนะ
มันมันพี่น้องมัน ได้อีกแล้วอันนี้แหละวิธีชีวิตบ้านๆในการหาปลาของ
นี่เราก็ได้ปลาพลัง
เย็ดไปเรื่องเรื่อง
ชนเผ่าเมืองตะโอ้ยพี่น้องนี่นี่เรื่องเรื่องเลยนี่โอ้คัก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 มัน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 
ต้องก็คือกัน
ปลาแบบธรรมชาติธรรมชาติโลดพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
เฮ็ดลาบก็ได้เนาะพี่น้องเฮ็ดก้อยก็ดีเนาะ เอ่อเฮ็ดแบบจุหรือว่าจ้ำก็แซ่บพี่น้องเอ้ยปลาธรรมชาติเนาะ แน่ได้อีกแล้วโอ้
อ่าเงี้ย
มัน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 เอาไว้แล้วเอาไว้ ใกล้ไว้อย่างงี้
นี่ปลาใหญ่หัน
อะไรอยู่
โอ้ยปกสิเทียนเลยเดีย
โอ้ปลาปลาปลาพี่น้องได้ปลา นี่
ป่าเดี๋ยว
ปกของบาซิเทียนเนาะแต่ว่า รอบสองอันเนี่ยพี่น้องเลย นี่
อะไรกันเลย
โอ้
โย
คัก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 
โอ้น่ะปลาตองนะเด้ทำไมก็ได้
ปลาตอก
ปะต้องปะต้อง
ปลาตองอ่ะตัวตัวตีอ่ะ ตัวตีอะไร
ตุนตีตุนตี
เจ้าลื่นครับรถ
ปลา ก็ไปเลยหรอ
โอ้โหหามเอาพี่น้องเลยปลาความลายนี่ นี่ อ๋อตัว คัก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 รถพี่น้องเลย
นี่
นี่
มาเบิ้งเลยพี่น้องมา
โอ้ปลาตองก็มีตัวบักไงโลด <laughs>
อ่าเจ้า
ตอลเจียว
ปลาตองนมเราจาลาบอัน
ลาบเยี่ยมดูได้ละ
มานายอ้อยเจ้า
พี่น้อง
ไปเชี่ยวทำไมเลย
เชี่ยวทำไม
ไปปะตอง
เชี่ยทำไมปลาตองวินโดเสียทำไม
น่าเสียไหมนะ
โม่จะปลาตอง
น่าน่าน่า
ก็จะเกลียดวะเนี่ย
เอ้า
ไม่ได้ย่ามกูดอกไม่ได้หรอก็จะเกลียดก่อนกำเตล
โอ้ยช่วยไปรอบเนี่ย
เรล
ชุบเลย
เรคำเรล
ว่าอย่างนี้
ดิ่งแรงดัก
ก็จะบนเนี่ยมาตำลังนั่งตัวหมดอยู่เลย
มันจะบันชูโยก
อำคิมอ่ะไม่ต้องละนายว่าก็รอบ่ให้ใกล้ด้วยล่ะนี่ล่ะนี่ก็รอจุเล็กนะไอ้หน่อยเนี่ย
น่าละน่าน่าละน้ำน้ำนะ
ใหญ่ตองก็ต้องนะ
น้ำชอบนะเนี่ย
รันดาบรา
เรายับดัด
น่าชอบนะน่าชอบ
วันนี้ดัดเรานี่คือจะดู
เวลา
น่าเราเราเนาะ
แต่ละอ้น
นึกเจ้าแขก
เลยตามอยู่เนี่ย
น่าชอบ
ว่าปะตองเลย
ลีตับ
นี่ประตองมันพูดนั่งรับ
ไว้แล้ววีรวยตะ
อาตมอะไรมานะพ่อรับ
น่าน้ำกั้นปืนมา
โลกให้
น่าน่าน่าฮีโร่ไอ้สู้ลงไอ้โล
โอ้อันจานะตัวเลยแล้วมันแต่ละคุย
เจ้าวัดระจัน
ก็จะเจ็ดอยู่ครับเจ็ดเลยได้ยังไง
น่าละ
งอกเจ็ดจะเลี้ยวแห่นะก็ให้ลาคิดละตามหิปรอละปะตองหล่อเล็บเลยนะโอ้ยก็
รับว่าบูนเรางมังมวย
เจ้าอันไหน
แร่นั่นแหละเลยอ่าประตองปืดฮะ
จุดยัง
แร่ละจะเทียรุโยเลยเนี่ยฮะ
เจ็ดบุดูนะ
ยอดโอ้ยเย็น
เราจะตรวจสอบ
เงี้ยปลาเนี่ยเรากุบเลยเหรอเอ๊ะ
และตรวจก็ดีคือกันบืดคลิป
เออปัญญาลูกทิพย์ไม่ไงไกล
เจ้ายังเรียก
ไงบุ
คือเนี่ยตัวปลาเลยเนี่ยด้วยเหรอ
ว่าเรียก
มามวยนนเลยที่เขียนหางกุก พุทธวันใจจีหมอได้คนเชียร์ไว้ก็มันเนี่ยบนท่านปาดโป
เชียร์กับโบ
นาน่ะเยี่ยน่ะกลอยเยา
อะไรอ่ะอัมปันชัย
ยังยังเลยว่านาแค่จ้าน่ะเนี่ย
ใจ ลายใหญ่
กันเกียปรับปะตองนะลูยุบเนี่ยละไปทัด
รอยุบปะ
เจอใหญ่ปะ
เสีย
ลาจิตจอง
เสียเสียทำไม
แต่
ตึงตีเดี๋ยวผมบุกเสีย
ไม่จะหมกปลา
เออไม่เยอะเยอะเยอะเลยเนี่ยไม่เยอะเยอะเยอะโอ้น้องนี่จี๊ดขักเยอะเยอะ
เดี๋ยวอีกตัวลูกครับ
เยอะ
แจ้งเลย
อย่างง้อยกี่เอามานะมานะตัดตัวตัวตับชงนี่พอดีแบบคลิปดังเลยเลยไล่เหรอดังเอาคือเกี่ยวให้เราเอาเหรอตายเหรอไล่เหรอดังเหรอสั้นอ่ะเสี่ยวมันคันคันบื้นบื้นล้านวิวนะกูโอนมือล่างเลยไป
เอาแล้วมันก็โยนละ
ต้องเลยเหรอต้องเป้าเลย
ไอ้ทำไมคนนี้ล่ะใช่
พูดเครื่อง
ทำไมคนขวาน่ะตกตัวเจ็บอะไร
ได้รับละเห็นแล้วรับกล้าละแบบอย่างคนกว่า
วีลันวิววีทรงลาดอโรลา
ตัวชกนี่อย่าปล่อยหีด้วย
ไล่ลือดังในมือโอกาสดังเลย
รับอีตัวแกโคแกเนี่ย
อัดตกโลกบุกบก
ดังเราตัวไร
นั่งอันตลาเบ้จะได้งานของเราดิไม่ก็อัพ
เอาเนี่ยเนี่ยตัดตัวตัวอะไรจ้ะ
เอาลง
เบา
เออเนี่ย
ไอ้ทำไมไม่เยอะ
ได้เหรอเนี่ย
อำเละอันดู
เยอะตักคลิป
กรมงานเนี่ยดังโอ
เออ ไม่ก็ได้ทั่วโลกเนี่ย
เดี๋ยวบ้าจุกระตุน่าเด้อคิดเยอะเลย
เอายอดเหรอเนี่ยยอดเหรอบริการเนี่ย
ตัว
ไล่เหรอใครกูเบลอเหรอกูเบลอเหรอใครเหรอไล่ป่ะ
จะมันยังเดียยะ
กูเบลอมันเหรอใครเหรอไล่ป่ะเหรอเฮ้ยบิง
จับ
นี่มองตัวตัวเนี่ยไม่ใช่ตัก
ไอ้ตักคลิปไอ้ตักคลิป
ที่ลง
อย่าแต่งเลยบนกล้องกันเลย
อีหมออีหมอเฮียแต่งแล้วก็แต่งในเขา
อนุญาตเหรอบ่ชี้กันดูไร
แปดโมงแปดโมง
ได้ยังจักลูกเครื่องบ่
ไอ้
ได้ดูญาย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 นี่ดีไปเอฟ
อย่าชั่วไว้
ได้แล้วได้หม้อแล้วได้
อะไรย่องเอาไว้นะโอ้เลยอัด
เยอะยอดอะไรยงที่โอ้เลยไรมันโดย.